สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับขณะนี้ผมมาอยู่ยืนอยู่ อาณาวัดป่าศิลารามนะครับบ้านข้าวปุ้นอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เออมา เยียบชมพระลูกพระหลานมา กราบคารวะครูบาอาจารย์นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิงนะครับ ครับวัดป่าศิลารามนะครับบ้านข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี นะครับมาเราเบิ่งตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเจดีย์ พระมหาเจดีย์องค์บักใหญ่ครับกำลังก่อสร้างอยู่ ตอนนี้เพิ่นเบิดสิบห้าล้าน ครับเบิดสิบห้าล้านแต่ว่ายังบ่ทันแล้วกำลังเริ่มก่อสร้างนะครับเบิ่งโครงสร้างเพิ่น นะครับ ก็ย่างมาเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับที่วัดเพิ่น มีพระพุทธรูปให้เฮาได้กราบไหว้สักการะบูชา ผู้ที่เดินทางไกลมานะครับ ก็ย่างมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ ครับอันนี้ก็เป็นรูปปั้นนะครับเป็นรูปปั้น ต่าง รูปปั้นควาย นะครับ มีตัวใหญ่ตัวน้อย เออมีเจ้าของนะบ่นอนเฝ้าอยู่พุ่น นะครับ แน่เบิ่งคือแน่มีชีวิตพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบิ่งศาลา เบิ่งเจดีย์นะที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่ นะครับกำลังสร้างอยู่บักใหญ่นะครับองค์บักใหญ่ นะสูงลิบยอด นะครับ ผมจะพาเดินส้มไปอีก พาเดินส้มไปอีก นะครับ เป็น นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับในรูปปั้น ครับ เสือก็มี โอ้ โอ้เบิ่งเนี่ยหน่อยพุ่น นะครับเนี่ยหน่อย เป็นการปั้นรูป นะครับเป็นของแบบสมัยโบราณที่หายากเรียกนี่คืองัวเกวียน นะครับงัวเกวียนที่นี่ ทั้งงัวทั้งเกวียนนะครับพี่น้องเบิ่ง นี่สมัยโบราณจะหาเบิ่งยากนะครับเดี๋ยวนี้ว่ามีแล้วนะครับว่ามีแล้ว นะครับ นี่คือลักษณะของเกวียน นะครับ นะครับลักษณะของเกวียน คนขับนะครับคนขับเกวียน นะครับอ่ะผมจะผมถอยห่างๆมาจักหน่อยหนึ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่ง ขออภัยเด้อเจ้าที่เจ้าทาน เพราะลูกหลานได้ นำ จิตรกรจิตรภาอะไรเงี้ยก็ รูปปั้นที่เพิ่นได้เฮ็ดไว้ ก็คือของจริงครับพี่น้องคือของจริงครับ สมัยโบราณ เป่าแคน รำวง นะครับ มาทางนี้ก็มีรูปปั้นจระเข้ นะครับ ปั้นจระเข้ ครับ นี่คือส่วนต่างๆที่เพิ่นได้สร้างไว้ครูบาอาจารย์เพิ่น มีระบบบารมีเพิ่นสูงครับครูบาอาจารย์นี่ นะครับ ครับ ขออนุญาตเด้ออาจารย์ปู่อาจารย์ย่าอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ ขอถ่ายทำ ไป นำเสนอ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับพระฤาษีนะครับ ครับทำพระฤาษี ครับมีมอง นรกมีมองสวรรค์นะครับนี่น่าจะเป็นมองนรกนะครับ อาจจะเป็นมองนรก นะครับ ครับมันนี้ก็เป็นการ พญายมกำลังสอบปากคำวิญญาณนะครับ พญายมนะครับเป็นกำลังสอบปากคำวิญญาณ ต่างๆนะครับเห็นบอกใส่กุญแจ ใส่กุญแจมือ ใส่กุญแจมือ นะครับเนี่ย ใส่กุญแจมือเนี่ยคือทหารเพิ่นนะครับทหารเพิ่น กับจะนำมาทางผีนะครับ นะครับกำลังสอบปากคำ ครับนี่ครับ หมอกระทะทองแดงครับ กระทะทองแดงเมืองพี่น้อง เออ เห็นเลยเสมือนจริงเลยครับขนลุกด้วยผมผู้ถ่ายก็ได้ นะครับ ก็คือ เปรตนะครับนี่ก็คือเปรต นะครับนั่นหมอกหมอกระทะทองแดงครับหมอกระทะทองแดงนะครับ ครับพี่น้องครับกะที่ผ้า พี่น้อง เอฟ ซี เลาะเบิง นะครับก็หอดมองนี่พอดีนะครับมา ครับก็มีเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่ได้พาลูกพาหลานเขาไปหาครูบาอาจารย์ไปกราบครูบาอาจารย์ เนื่องจาก เกิดจาก สิ่งที่แนมบ่เห็น นะครับไปให้เพิ่นเป่าปัดเป่าให้ นะครับ สำหรับเหตุการณ์ต่างๆนะครับผมก็บ่สามารถ สิ่งที่นำเผยแพร่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้หูนะครับเพียงแต่ว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับได้ไปในเมื่อนั้นก็ได้พบเห็นหลายอย่าง นะครับถ้าว่ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้อง กราบขออภัยนะครับเด้อนะครับถือว่า บางที่ภาพวิดีโออาจจะบ่ชัดเจน นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นมุมมืดในจักหน่อยนะครับต้องกราบขออภัย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะลากันซ้ำนี้นะครับครับสวัสดีครับ